ข้อยนั่งยาวเด้อ ใน The Last of Us ซีซั่น1ตอนที่ 7 รอยเลือดเป็นทางยาว เอลลี่เธอได้ลากตัวโจเข้ามาอยู่ในบ้านร้างเก่าๆที่อยู่แถวนั้น เสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดของโจก็ดังขึ้นเอ้ยเอลลี่ ฉันคงไม่รอดแน่ๆเธอขึ้นไปทางเหนือเลยเอลลี่ไม่ต้องรอฉัน ฉันคงไม่รอดหรอก ไปหาทอมมี่เธอน่าจะปลอดภัย แต่ถ้าว่าเอลลี่เธอก็ไม่ยอมทิ้งโจไปอย่างเด็ดขาดเธอจะอยู่ช่วยเขาที่นี่ ในช่วงเวลานั้นเองเอลลี่ได้หวนคิดถึงเรื่องในอดีต ในช่วงที่เธอเรียนอยู่ในโรงเรียนฝึกทหารของพวกเฟด้า เอลลี่เธอเป็นเด็กหัวแข็งใครหาเรื่องเธอไม่ได้เธอกล้าตะบันหน้าแล้วก็เอาคืนแบบทบต้นทบดอกโดยทันที จนเรื่องนี้มันไปถึงหัวหน้าครูฝึกนักเรียนทหารเขาเองก็รู้ว่าเอลลี่นั้นเป็นคนไหวพริบดีเก่งกาจแล้วก็มีอนาคตน่าจะกลายไปเป็นผู้บัญชาการของพวกเฟด้าได้ เขาก็เลยพูดกับเอลลี่ว่าเอ้ยเอลลี่ฉันนะผิดหวังในตัวของเธอจริงๆเอาเป็นว่าถ้าเธอนะยังเป็นคนที่มีความฉลาดอยู่บ้างฉันมีทางเลือกให้เธอนะสองทางทางแรกก็คือให้เธอทำตัวแบบกากๆแบบนี้ต่อไปแล้วก็กลายเป็นทหารพวกสวะสวะ รอรับคำสั่งแล้วก็ทำไปแบบนั้นเธอชอบแบบนี้เธอก็เลือกได้เลยแต่ถ้าเธอเป็นคนที่มีไหวพริบที่ดีแล้วก็มีความฉลาดหลงเหลืออยู่บ้างนะทางเลือกที่สองที่ฉันจะบอกเธอก็คือให้เธอนะตั้งใจฝึกแบบจริงจังหน่อยแล้วก็กลายไปเป็นทหารระดับผู้บัญชาการ ถ้าเอลลี่เธอเป็นคนฉลาดเธอรู้นะว่าเธอควรเลือกอะไร และแล้วเอลลี่เธอก็เลือกข้อ2เธอได้บอกกับครูฝึกว่าเธอจะตั้งใจฝึกให้มันดีมากยิ่งขึ้น และหัวหน้าครูฝึกก็เลยปล่อยตัวเอลลี่ไป ไม่ลงโทษเธอเพราะเขาเห็นในความพิเศษและก็ไม่เหมือนใครของเอลลี่ ต่อจากนั้นเมื่อเอลลี่กำลังนอนอยู่ในห้อง เอลลี่เธอเกือบจะแทงเพื่อนสนิทของเธอตายซึ่งเพื่อนสนิทหรือว่า mate เก่าของเอลลี่นั้นเธอมีชื่อว่าไลลี่ เธอเองก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนทหารแห่งนี้แต่ทว่าเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนเธอหายตัวไปเอลลี่เธอคิดว่าไลลี่นั้นเธอตายไปแล้ว เอลลี่ก็เลยได้ถามไลลี่ว่าเอ้ยไลลี่เธอหายไปไหนมาเนี่ย 2-3 อาทิตย์ฉันคิดว่าเธอตายไปแล้วนะ ไลลี่เธอก็ตอบว่าเฮ้ยนี่ฉันมีอะไรจะบอกเธอฉันน่ะไปเข้ากับพวกไฟไฟแล้วนะเอลลี่ เอลลี่ก็เลยตะคอกใส่ไลลี่ใหญ่เลยเธอบอกว่าเนี่ยไลลี่ที่เธอบอกว่าจะไปปลดแอกนี่ก็คือไปเข้ากับพวกไฟไฟใช่ไหมมันไม่มีประโยชน์หรอกไปเข้ากับพวกไฟไฟ มันจะทำให้เธอตายเร็วขึ้นนะไลลี่ ไลลี่เธอก็บอกว่าเฮ้ยมากับฉันเธอเอลลี่ฉันน่ะขอเวลาเธอสัก 2-3 ชั่วโมงฉันจะพาเธอไปดูว่าทำไม ฉันถึงไปเข้าพวกกับพวกไฟไฟ ไปกับฉันเถอะเอลลี่ ทั้งคู่ก็เลยหนีออกมาจากห้อง หลบรถทหารของพวกเฟด้าที่ลาดตระเวนปีนเข้ามาอยู่ในตึกซึ่งในตึกแห่งนี้ก็มีศพคนตาย ทันใดนั้นอยู่ๆศพนี้ก็หล่นทะลุพื้นที่ผุพังลงมายังด้านล่าง ทั้งคู่นี่หัวเราะชอบใจกันใหญ่ จนพวกเขาทั้งคู่เดินขึ้นมาบนดาดฟ้าก่อนที่ไลลี่จะชวนให้เอลลี่กินเหล้าของศพที่เพิ่งเจอมาเมื่อกี้นี้เองไลลี่เธอบอกว่าเนี่ยฉันไปเจอกับมาลินหัวหน้าของพวกไฟไฟมาเธอก็เลยชวนฉันนี่เข้ากับพวกไฟไฟแบบง่ายๆฉันก็คิดว่าพวกไฟไฟน่าจะเป็นพวกที่มีอุดมการณ์ที่มันเข้ากับฉันฉันก็เลยไปเข้ากับพวกนั้น ส่วนเอลลี่เธอก็บอกว่าเฮ้ยนี่สำหรับฉันน่ะนะฉันก็ไม่ได้รู้สึกแย่กับพวกเฟด้าสักเท่าไรหรอกในความคิดของฉันฉันคิดว่าพวกเฟด้านะสร้างความสมดุลให้กับโลกใบนี้ถ้าไม่มีพวกเฟด้าแล้วใครจะมาใช้อำนาจแล้วก็ปกครองโลกแห่งนี้ได้ มันจะต้องมีใครที่กำหนดอะไรทุกอย่างแบบเบ็ดเสร็จแล้วก็คอยควบคุมทุกอย่างให้มันเด็ดขาดไม่อย่างนั้นโลกนี้มันก็วุ่นวายนะสิ ต่อจากนั้นทั้งคู่ก็กระโดดข้ามตึกไปมาจนไลลี่ได้พาเอลลี่มาที่ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง เมื่อเข้ามาในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้เอลลี่ก็รู้สึกไม่ดีสักเท่าไหร่มีรายงานว่ายังมีผู้ติดเชื้อหลงเหลืออยู่ในนี้ แต่ทว่าภาพที่อยู่ตรงหน้าของเอลลี่นั้นมันกลับตรงกันข้ามไฟในห้างยังคงสวยงามและทุกอย่างก็ยังคงทำงานอยู่เหมือนเดิม นอกจากนั้นบันไดเลื่อนก็ยังทำงานอยู่ เอลลี่และไลลี่นี่ก็สนุกกันใหญ่อุ้ยมาดูนี่สิดูนั่นสิโหฉันไม่อยากจะเชื่อเลยห้างนี้มันยังสวยงามขนาดนี้ได้หรือเนี่ย ต่อจากนั้นไลลี่ก็เซอร์ไพรส์เอลลี่ด้วยม้าหมุนหรูหราอลังการโอ้โหมาเล่นดูสิฉันคิดถึงวัยเด็กนี่ฉันไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้เลยฉันดีใจมากๆเนี่ยทั้งชีวิตของฉันเห็นแต่ในรูปภาพ และแล้วทั้งคู่ก็มาถ่ายตู้สติกเกอร์ย้อนยุคด้วยกัน นอกจากนั้นไลลี่ยังพาเอลลี่มาเล่นเกมที่ game center ขนาดใหญ่ ที่นี่มีเกม arcade มากมาย โดยเฉพาะเกม Mortal Kombat ที่ทั้งคู่ชอบเล่นกันมากๆนี่มาเล่นกับฉันเลยนี่ดูท่าไม้ตายดิโหยเลือดสาดแทงกระซวกไส้ดิโหยมันสะใจมากโหยเอลลี่เธอซาดิสขนาดนี้เลยเฮ้ยฉันเห็นเลือดนี่ฉันยิ่งสะใจ แต่ทว่าเสียงจาก game center นั้นมันดันทำให้ไอตัวเชื้อราตัวหนึ่งมันตื่นขึ้นมา
Is this in your shirt? No. Is it a water pistol? Better. Better.
ต่อจากนั้นไลลี่ก็เซอร์ไพรส์เอลลี่ด้วยหนังสือสุดโปรด เอลลี่นี่เธอดีใจมากๆเฮ้ยไลลี่เธอไปได้มาจากไหนเนี่ยเล่มที่9ใช่ไหมเล่มที่9ใช่ไหมโอ้ยฉันหามานานแล้วฉันอยากจะอ่านมากๆฉันขอบใจเธอจริงๆแต่ทว่าทุกอย่างมันก็แย่ลงเมื่อเอลลี่พบระเบิดที่พวกไฟเก็บเอาไว้อยู่ที่นี่ระเบิดที่มีไว้ใช้ฆ่าพวกเฟด้าพวกของเอลลี่นั่นเอง ไลลี่เธอไม่ได้พบที่นี่โดยบังเอิญแต่ทว่าพวกไฟส่งไลลี่มาเฝ้าของที่นี่ต่างหากเอลลี่เมื่อเธอได้รู้เช่นนั้นเธอก็โกรธไลลี่มากๆเฮ้ยไลลี่เธอไม่น่าทำอย่างนี้เลยรู้ไหมระเบิดพวกนี้มันฆ่าพวกฉันไปเท่าไหร่ ไลลี่ก็เลยได้มีโอกาสเล่าความจริงให้เอลลี่ฟังว่านี่เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะคือตอนนี้พวกไฟกำลังจะส่งฉันไปทำงานที่เมืองอื่นฉันคงไม่ได้พบกับเธออีกแล้วนะเอลลี่ ฉันน่ะขอร้องมาลินแล้วทุกอย่างว่าให้เธอน่ะมาเข้ากับพวกไฟเพื่อพวกเราจะได้ไปทำงานด้วยกันแต่ถ้าว่ามาลินน่ะพูดยังไงเธอก็ไม่ยอมสักที ฉันก็เลยกะว่าจะใช้โอกาสนี้ซึ่งมันเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายให้พวกเราได้อยู่ด้วยกันให้พวกเราได้มีความสุขครั้งสุดท้ายก่อนฉันจะจากเธอไปนะเอลลี่ แต่ทว่าเอลลี่เมื่อเธอฟังแล้วเธอก็ไม่พอใจเหมือนเดิมเธอเดินออกมาด้วยความโกรธไลลี่เพื่อนรักของเธอ แต่ทว่าพอเอลลี่เดินออกไป เธอก็เริ่มคิดได้ว่าเธอไม่ควรโกรธไลลี่เพื่อนรักของเธอเลยทุกอย่างที่ไลลี่ทำไป ก็เพื่อเอลลี่เพื่อนรัก เอลลี่ก็เลยตัดสินใจเดินย้อนกลับมา และทั้งคู่ก็เคลียร์ปัญหาใจกัน ต่อจากนั้นทั้งคู่ก็มาสนุกสุดเหวี่ยงกันอีกครั้ง และด้วยเวลาที่มันดูโรแมนติกมันก็เลยทำให้เอลลี่นี่จูบเข้าที่ปากของไลลี่เธอเริ่มคิดว่าไลลี่เป็นมากกว่าเพื่อนสนิทของเธอแล้ว แต่ทว่าทันใดนั้นไอ้เชื้อราสุดโหดที่มันตื่นขึ้นมาก็วิ่งเข้ามาเล่นงานทั้งคู่จนทำให้ทั้งคู่นั้นล้มลงทันที เอลลี่โดนไล่กัดไลลี่ก็เลยใช้เหล็กตีเข้าที่หัวของมัน เอลลี่ก็เลยได้โอกาสใช้มีดสั้นของเธอนั้นปักเข้าที่หัวของไอ้เชื้อรา จนกระทั่งทำให้มันล้มลงแล้วก็แน่นิ่งไป เอลลี่นี่สะใจมากๆที่เธอสามารถจัดการมันได้เฮ้ยดูสิไลลี่โหยเชื้อรานึกว่าแกเก่งนักเลย แกไม่ได้เก่งกว่ามีดของฉันหรอกตายไปซะ แต่ถ้าว่าเอลลี่นั้นเธอไม่รู้อะไรเลย ว่าตอนนี้เธอได้โดนมันกัดเข้าที่แขนของเธอแล้ว และไลลี่เองก็โดนกัดด้วยเช่นกัน ต่อจากนั้นเอลลี่ก็แทบบ้า เมื่อเธอรู้ว่าเธอกำลังจะกลายไปเป็นไอ้พวกเชื้อราแล้วทั้งคู่นี่นั่งกอดกันแบบหมดความหวังเพราะว่ายังไง ทั้งคู่ก็ต้องตาย ไลลี่เนี่ยเธอเสียใจมากๆเธอไม่น่าพาเอลลี่มาที่นี่เลย เอลลี่ฉันขอโทษจริงๆนะฉันไม่น่าพาเธอมาตายที่นี่เลยฉันขอโทษจริงๆเอลลี่ ส่วนทางด้านเอลลี่ในปัจจุบันที่อยู่กับโจ เธอก็พยายามทุกอย่างที่จะช่วยชีวิตโจให้ได้เธอค้นบ้านไปทั่วจนกระทั่งเธอพบกับเข็มเย็บผ้าเล่มหนึ่งและเอลลี่ก็ใช้เข็มเย็บผ้านี้เย็บแผลสดให้กับโจ แม้มันโอกาสจะน้อยนิดเธอก็จะรักษาชีวิตของโจ ให้สำเร็จให้จงได้ โจนี่ก็ได้แต่เจ็บ โอ้ยฉันจะรอดไหมเนี่ยจบ